ต้มยำหัวปลาแซลมอนเด้อครับพี่น้องเด้อ กุ้งผัดพริกแกงนะครับผม กินกับข้าวเจ้านะครับ มาพี่น้องครับ คำแซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบพ้อกันอีกแล้วนะครับผม เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ มื้อนี้มีแนวมาต้อนพี่น้องอีกแล้วนะครับ เบิ่งพี่น้องครับผม นี่ ต้มยำปลาแซลมอนนะครับ ต้มยำหัวปลาแซลมอนเด้อครับพี่น้องเด้อ นะครับ มากินแซ่บๆ ด้วยกัน แกล้มผักนิดหน่อยมื้อนี้นะครับ แล้วก็สิมีกุ้งผัดพริกแกงนะครับผม กินกับข้าวเจ้านะครับ มาห้าวใส่นำกันกับอันแซลมอนเฮานะครับผม ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับ มากินแซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้องครับ ชิมก่อน ซดน้ำมึงดู ต้มยำเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เลย มา จวดเลยครับ นี่ ชิ้นงามๆ แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง เนื้อติดกระดูกครับ ยอด ยอดเลยพี่น้อง ข้าวกับกุ้งผัดพริกแกงครับ มา ความแซ่บๆ มาพี่น้องครับ ได้การแล้ว ไปย่างตลาดมาพี่น้อง <coughs> ไปเห็นเพิ่นขายหัว หัวนี่ล่ะ ก็เลยซื้อมาลองเฮ็ดต้มยำ โดนๆ ได้เฮ็ดกินพี่น้อง หัวปลาแซลมอนนี่กับหัวปลาพื้นบ้านบ่ค่อยคือกันเลยพี่น้อง อันนี้ต้มแล้วมันเป็นแบบหย่ำได้ไหม หย่ำแบบบ่แข็งไหม คือหัวปลาบ้านเฮาไหม มันเป็นอ่อนๆ เนี่ย เพิ่นจั่งใด <laughs> เพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้มันอ่อน ลมพัดแฮง หอยไง ขออนุญาตใส่มือครับผม มา คำแซ่บๆ มีกระดูกอ่อนพร้อม เนื้อหัวกันแหละ มันอ่อน มันปลาบ้านเฮานี่ต้องระมัดระวังแหน่หน่อย มันแข็งนะครับ เพราะแซลมอนมันเป็นอ่อนๆ คือกระดูกอ่อนอยู่ไหม <coughs> ย่ำง่ายอยู่พี่น้อง น้ำก็แซ่บๆ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับผม ต้มยำหัวปลา หัวปลาแซลมอนนะครับ นี่ได้อัน กุ้งผัดพริกเกลือผม เอ้ย กุ้งผัดพริกแกงนะครับ มาจากหม่องเฮ็ดงานพี่น้อง ร้านที่ไปเล่นดนตรีครับพี่น้องครับ อันร้านครัวลุงแถมนะครับผม อยู่แถวเทียนทะเลพี่น้อง กับข้าวแซ่บแซ่บ ไปลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ร้านครัวลุงแถมนะครับผม เสิร์ชในอินเทอร์เน็ต เสิร์ชในเฟซบุ๊ก กับข้าวแซ่บแซ่บ ไปโลดครับ นี่ อันนี้ก็แซ่บคือกัน กระดูกก็บ่แข็งเลยพี่น้อง กระดูกกับ มันหยำได้ <coughs> บ่ทังปากปานใดแหม มันปลาบ้านเฮาสิทังปากยากหน่อย นี่ จวดเลย อู้ นี่ อีกหนึ่งหัว เอาสับครับ สับออกครับผมครับ สับให้มันเป็นชิ้น มา เนี่ย ไป มันดี เนื้อหวานครับ เอามาต้มแบบบ้านๆ เฮานะ เอามาต้มยำแบบบ้านๆ เลยพี่น้องครับ โอ้ หางเลย มา ติดเนื้อมาพร้อมนะครับ อ่ะ ลุยเลย มัน ส่วนนี้ล่างเป็นก้างหลายเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ เอาช้อนเคี่ยว นี่ มันยุ่ยๆ เลย เคี่ยว ไปแล้ว ลมก็พัดหน้า <coughs> นี่บาดกินอยู่นะ บัดหน้าสะบัดหลังอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บมากครับผม เบิดพอดีเลย ไปกับนี่ก่อน แซ่บมากครับผม <coughs> สุดยอดเลยนะครับ ต้มยำปลาแซลมอนนะครับ ต้มยำแบบบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็สิมีอัน กุ้งผัดพริกแกงนะครับผม แกล้มผัก ผักบ่หลายปานใดมื้อนี้นะครับผม บ่เน้นผักนะครับ อิ่ม มีแฮงนะครับ ปลากะเนื้อดีดี เนื้อนะครับ มันหวานดีครับผม ปลาแซลมอนนะครับ มาเฮ็ดต้มยำมาเลย โอ้ย แซ่บเป็นไห้ <laughs> อ่ะ มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผม จังใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจโอ๊ตน้อย ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันครับผม เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดจังใดขออภัยพี่น้องนะครับ เว้าไปนำแหน่ กินไปนำแหน่ เฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดก็คอมเมนต์มาพูดมาคุยมาบอกมาจากันได้ เพราะบ่ได้เหงากันพี่น้องครับผม มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ